เฮ้ย เฮ้ย จู่ๆก็เริ่มเรื่องเลย แปลไม่ทันด้วยเมื่อกี้ <laughs> เฮ้ย กด E ได้ ต้องซื้อตั๋วปะสวัสดีครับ จุดจุดจุด เฮ้ย กูเป็นผู้โดยสารนะเว้ย ตอบกูดิ ผมไม่ต้องการซื้ออีกต่อไปละ เอ้า What the เราต้องทำไงเนี่ย หน้าที่เราคืออะไร เราคุยกับใครได้ไหม เฮ้ย เขาทำอะไรอยู่เนี่ย นี่กด interact ได้ปะ ความรัก ของพวกเขา Queen City ทำความสะอาดเมือง ซื้อตั๋วไม่ได้เหรอ แล้วไปไหนต่อล่ะ เฮ้ย อันนี้คุยได้ <coughs> เขาดูเหมือนจะเศร้ามากเลย ควรคุยกับเขาไหมเนี่ย กด Y กับกด N เนาะ เอา Y แล้วกัน ควรคุย เฮ้ยพวก นายโอเคหรือเปล่า ฉันกำลังมีชีวิตที่แบบกำลังแย่มั้ง ไม่รู้เหมือนกันนะ ทำไมล่ะ นี่เป็นสัปดาห์ที่แย่สุดในชีวิตเลย เมียเพิ่งหย่าไป แล้วก็เพิ่งถูกไล่ออกจากงาน แล้วก็แย่ไปทั้งหมด โอเค ถ้าจะแย่จริงๆ รถไฟนี่ คือชีวิตอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะแปลไม่ออกว่ะ พระเจ้า คุณกำลังมีช่วงเวลาที่แย่จริงๆนะเนี่ย นี่นายคือคนคนเดียวเลยนะที่มาคุยกับฉัน ในช่วง3วัน รู้สึกดีแล้วล่ะขอบคุณมาก แน่ใจเหรอผมสามารถ ใช่ น่าจะต้องไม่มีปัญหาแน่ๆฉันสัญญา เอาแล้วพวกแต่ตัวเองด้วย นี่คืออะไรอ่ะ นั้นรู้ กด drag ได้ เบอร์เกอร์ <coughs> เฮ้ยเจ้าหนูสามารถช่วยได้ไหม อาจช่วยได้ครับ ได้ครับต้องการให้ผมช่วยละล่ะ ขอบคุณนะเอากุญแจนี่แล้วก็เปิดห้อง maintenance room สิ แล้วจะแปล room ทำไม ห้องปรับปรุง มันจะน่าจะต้องมีไขควง เอามันไม้ชั้น ได้ครับ แล้วไม่เปิดเองวะเนี่ยอ่ะอยู่ใกล้แค่นี้ อะไรเนี่ย เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ไหนวะอันนี้เหรอ โอ้ยของเยอะ นี่เจอแล้ว เอาไป อ้าว แล้วอ้าวจะให้ยังไงอ่ะ เดี๋ยวต้องเล็งใช่ไหมเนี่ยไป ขอบคุณมาก ไม่เป็นปัญหาครับดูแลตัวเองด้วย รถไฟน่าจะมาพอดีปะเสียงอย่างนี้ จ้า เป็นอีกหนึ่งวันที่ทั่วไปนะครับ เข้าทางไหน อ๋อกดเข้าไปได้เลย อ๋อปวดเท้าชะมัด ต้องการหาที่นั่งเหรอ อะไรอ่ะเมื่อกี้เหมือนมีอะไรขึ้น โอ้ นั่งตรงไหนได้วะเนี่ย ไม่มีที่ผมนั่งเลยอะครับทุกคน อุ้ย ตรงนี้ ตรงข้ามกับแซดแมน โอ้ ผมไม่เคยนั่งรถไฟใต้ดินเลยนะจริงๆ เหนื่อยชะมัด เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ โอ้ยเฮีย เกิดอะไรขึ้น ทุกคนเป็นอะไรกัน นี่คือตายใช่ไหมเนี่ย โดนทำอะไรอ่ะใครทำ ตายห่าหมดเลย โล เฮ้ย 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 โอ้ตกใจหมด แบทแมนไม่เป็นไร อะไรไม่เป็นไรคือ อ่อนมาก ไม่เป็นไรคืออะไร What คุณมีชีวิตรอด เอ็ดดี้1/4อ๋อ คือเราคุยกับเขาแล้วก็ นู่นนี่นั่นกับเขาก็เลยกลายเป็นว่า เขาไม่ฆ่าเราเหรอ <laughs> จบงี้เลย แต่ว่ามันมี4ฉากจบเดี๋ยวผมจะลองเก็บแล้วกัน ถ้าเราไม่คุยกับเขาเราก็จะตายห่านะ เฮ้ยคนนี้เรายังไม่ได้คุยเลยไม่ใช่หรอ อันโนแมนมาจากไหน แย่แล้วเมื่อกี้กดข้ามไป ตีสี่เหรอตีสี่ 1 นาที ดังนั้นก็ไม่ควรจะเกิน3 นาที ขอบมากครับ ไม่ต้องห่วงกังวล อะไรอ่ะเราคุยเรื่องอะไรกันเมื่อกี้ แล้วผมลอง <coughs> กดโนนะไม่คุย จะไม่ควรจะเข้าไปยุ่งกับเขา อันนี้ลองช่วยเหมือนเดิมนะ แล้วเราเก็บค้อนเอาไปตีเขาได้ปะ คุยกับใครไม่ได้เลยเนี่ย ไม่ได้ครับไม่ได้ นั่งได้แค่ตรงนี้ซะด้วย โอเค ตามนั้น ต้องนอนสักหน่อย อุ้ย ตายคนแรกเลยกู <laughs> คือมันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆครับ เนี่ยมันก็มาแล้ว นี่คือ เดี๋ยวอะไรอ่ะ เอ้า อันนี้ผมมั่ว <laughs> เขาฆ่าตัวตายเฉยเลยโอเค โอเคเหมือนจะไปดู มาละเหมือนกับว่า ตรงนี้มันต้องยังไงนะ คุยกับเขาปกติ แล้วก็ ใช่ไหม ไม่มั่นใจเหมือนกันนะไปดูมาเมื่อกี้ดูผ่านๆแล้วก็ไม่คุยกับคนนี้ ไม่ช่วยดิ ไม่ช่วยคนนี้ โอเค เปล่าวะ <laughs> น่าใช่แหละไม่งั้นมันก็ ซ้ำดิกับรูทหนึ่ง แล้วก็ไปนั่ง มันเร็วขึ้น อ๋อ คือถ้าไม่ช่วยซ่อมนะครับก็ รถไฟก็พังโอเค จบเรียบร้อย ครบ